ก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ช่างกบก็จะพามา เช็คซ่อมทีวีของซัมซุงนะครับ เป็น 29 นิ้วสลิม นะครับผม เรามาดูอาการกันว่ามันใหญ่มากๆ มันเป็นยังไง โอเคครับ เสียบปลั๊กแป๊บหนึ่ง ครับ การของมันก็ประมาณนี้ครับผมมาดูแป๊บหนึ่งครับ เป็นเส้นสะบัดกลับก็เรียกว่าเส้นรีเทส นะครับ กดอะไรก็ไม่มี แบบ เป็นตัวเลขเป็นอะไรขึ้นมานะครับ เรามาปิดทำการเช็คกันเลย รุ่นอะไรเดี๋ยวให้ดูรุ่นก่อนนะครับ ข้างหลัง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง รุ่นนะครับผม นะครับ CS 29 ZM Z50 ml นะครับผมรุ่นของมัน ก่อนอื่นเราก็มาเช็ค ไฟ RGB นะครับผม อาการแบบนี้ ภาควิดีโอแอม เรียกภาควิดีโอแอม จะมี IC ควบคุม ไม่มีทรานซิสเตอร์นะรุ่นนี้เป็น IC ควบคุมนะครับผม เป็น IC แบบไหนเดี๋ยวให้ดู โทษทีครับพอดีถอดกล้อง จะสั่นๆนิดนึง นี่ IC ตัวนี้ครับ เบิร์นอยู่ข้างใน IC ตัวนี้ ที่ควบคุม RGB ขยายสัญญาณ RGB เข้าจอเข้าหลอดครับผม เข้าไส้หลอด แต่ละเข้ากระบอกปืนอิเล็กโทรดแต่ละกระบอกว่ามันจะมี สีเขียว สีน้ำเงินสีแดงครับผม3สี อิเล็กตรอน หลอดยิง เพื่อจ่ายไปหา ช่องสีสาร ฟอสฟอร์อะไรประมาณนี้อยู่ข้างในครับผมเป็นสารเรืองแสงก็ประมาณนี้ครับเรามาเช็คกันเลย ว่ามันไปเท่าไหร่ ช่างกบจะถือกล้องนะครับจะได้เห็นกันอาจจะ นั่นนิดนึงนะครับ นะ กล้องมันไม่ถึง แป๊บนึงครับ ดูไฟ RGB ว่ามันเป็นยังไง เสียบปลั๊กก่อนแป๊บหนึ่งครับผมไฟก็ต้องปกตินะครับถ้าไฟผิดปกติมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับพูดถึง เก็บปลั๊กเลย เปิดแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ คงจะเห็นกันนะครับผม ก็ เดี๋ยววัด ไฟ ชุดแรก วัดตรง RGB ก่อน อันนี้ BK ไฟสีน้ำเงิน น้ำเงินเขียวแดง น้ำเงินได้8โวลต์ เห็นไหมครับ 8โวลต์ครับ นี่ 8โวลต์ 8.9 0 8 1น้ำเงิน ได้เห็นครับ ออกไปอีกนิดนึง สีน้ำเงิน ต่อไปก็วัดไฟสกรีน สกรีนมีแค่108นะครับ เห็นไหม สกรีนมีแค่108แล้วก็วัดไฟ สี อันนี้สีแดง8โวลต์ นี้สี เขียว8โวลต์ ไฟน้อยมากนะครับ ไฟน้อยมาก ไฟสกรีนก็มีนิดเดียว สกรีน นะครับ มีแค่108โวลต์ ช่างกบจะลองปรับดู มันจะขึ้นไหม จะลองปรับดู รู้สึกจะมีการซ่อมแล้วนะ มีรอยซ่อมแล้ว มี 3.5 ตอนนี้ 200 300 300 ได้อยู่เนี่ย ปรับได้ แสดงว่า มีช่างเขาซ่อมมาแล้ว เขาปรับมาที่108โวลต์ 260 กว่า ลอง 260 กว่า ซ่อมมาแล้ว อาการแบบนี้ก็คือระบบ เดี๋ยวนะไฟ180มีไหม ไฟ200เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นไฟ200จะให้ดูครับ จะมีบอกอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง พอเห็นไหมครับเห็นนะครับ เดี๋ยวจะจิ้มตรงนี้มันจะเป็นไฟ200นี่เห็นไหมครับ ไม่มีเลยเห็นไหมครับมีไฟ200นะครับ ไม่มีสักแอะเลย แล้วก็ไฟ RGB ไฟมาจาก IC Video Amp ก็คือ IC ไอ้ Jungle IC Jungle ไม่มีเลยครับเห็นไหม ไม่มี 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 ไม่มีเลยเห็นไหมครับไม่มี เห็นไหม ไม่มีสักแอะเลยไฟ200ก็ไม่มีมีแค่ 0.8 โอเคครับ คงจะดูนี่ไงเขาทำมาแล้ว ส่วนมากถ้ามาจากแถวบ้าน หมู่บ้านนี้ จะเจอช่างทำมาก่อนแล้วครับเพราะว่าเขามีช่างอยู่ในหมู่บ้าน ทำมาซะแบบ ในไฟแบกวงจรไฟแบกตรงนี้ ทำมาหมดแล้ว ทำมาแล้วคือทำไม่ได้ไง ครับผมก็ประมาณนี้ รอยบัตรกรี ตรงนี้ ทำมาแล้ว ก่อนจะไม่ใช่ว่าได้ของเปิดซิงนะครับ ทำมาแล้ว อาการพวกนี้มันเกิด นี่แหละไฟมันไม่มีมันไม่ครบองค์ประกอบมันก็เลยทำให้ พวกหลอดภาพเลย กลายเป็นเส้นสะบัดกลับก็คือไฟ RGB มันไม่มี แล้วตัวนี้ไฟ RGB ไม่มีแถมไอไฟ180ก็ไม่มีมา ไฟเลี้ยง ชุด RGB ไฟ200โวลต์ก็ไม่มีมา ไม่มีมาแล้วจะทำให้ไอตัว จอมันทำงานปกติได้ยังไง ไฟแบกมันไม่ทำงานหรือไง จริงๆไฟแบกมันทำงานนะถ้าไม่ทำงานมันก็ไม่มีไอตัว เป็นภาพเป็นแสงออกมาหรอกนะครับคิดว่า ส่วนมากเจอแต่ไฟแบกเสียก็คือกินฮอไม่ทำงานมีปัญหาเงี้ยอันนี้ฮอมันทำงานปกติหมดทุกอย่าง ช่างกบจะไล่ตรงไฟ200นะครับ อาจจะไม่ได้ซูมเข้าไปใกล้นิดนึงเพราะว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ ก็จะบอก ก็ซูมได้แค่นี้ครับผม จะวัดเป็นปี๊ด เป็นแบบปี๊ดช่างกบจะไล่วัด ตรงไฟ200ว่ามันขาดหายไปยังไงเพราะว่าไฟจุดต่างๆมันมี อย่างไฟเวอร์ก็มีครับไฟเวอร์ก็มี-16 บวก16มันมีนะครับ ก็คือชุดไฟแบกมันทำงานอยู่แล้วอันนี้ไฟ200ช่างกบจะไล่มามันจะมีเขียนบอกอยู่แล้วนะครับผมก็ไล่มาตามนี้ ไล่มาปุ๊บมันจะมี jumper ตรงนี้ จะมีลายสีดำๆไม่ถึงกันเลยนะครับ ลายมันขาดปกติ jumper นี่ jumper ขาดแสดงว่าขาด jumper ตรงนี้ มีลาย ไฟมันจะมาตรงนี้ มาสายแพที่จะไปไอ้ตรงนี้ สายแพตรงนี้ ช่างกบจะบอกเป็นแนวทางนะครับอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามัน ซูมได้ยากครับมันละเอียดมันเล็ก กบจะวัดนี่วัดจากชุดไฟ200ไปเลี้ยง RGB มานะครับ มันจะปีดมันจะต้องลองปีดมานี่ ปีดแล้วเนี่ยก็คือถึงกันจุดนี้ จุดนี้ถึงกันนะครับแล้วมาไล่จุดนี้นี่ มันจะมาสายแพตรงนี้ มันจะเป็นสายแพที่เขาที่ไปหา ภาควิดีโอเอา จุดนี้จุดนี้ jumper ตรงนี้ไม่ถึง แต่ jumper ตรงนี้มันได้นี่ปีดแล้วครับ แต่ตรงนี้ไม่ถึงนี่ ตรงนี้ถึงไหม จากนี่มาสายแพ ถึงครับจะต้องต่อสาย เดี๋ยวหาสายมาต่อนะครับ มันจะเกิดผลยังไง ผมจะต่อแป๊บหนึ่งครับ ต่อจากนี่นะครับจุดนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นสายแพไอ้ตัวนี้มาเข้าหลอด จากนี่มานี่ ลายมันขาดภายใน เดี๋ยวให้ดู ประมาณในประมาณนี้ครับ ลายมันขาดภายในมันเป็นลายสีดำๆเห็นไหมครับ ลายสีดำมานี่มานี่แล้วก็มานี่ นี่ตรงที่เขาทำ ตรงที่ช่างเขาทำมาก่อนนะครับ นี่มันจะเป็น jumper ตรงนี้ วัดจากนี่ ก็วัดเอาครับเราก็คือเราไล่ง่าย ๆว่า ก่อนอื่นเราก็ดูไฟเลี้ยงไฟ200โวลต์ไฟ180มันมีมาไหมเรามาจำดูแล้วก็มาเปิดดูนะครับ ว่ามันจะมี อะไรไหม เพราะว่าที่เราวัดเมื่อกี้นี่ มันไฟมันไม่มีสักจุดเลยมีนิดเดียวอะครับ แต่ไฟ180มี ต่อกันพอดีลูกค้ามาเมื่อกี้ ต่อเสร็จเรียบร้อย ผมจะวัด ปึ๊บเสียบปลั๊กเลยนะครับปึ๊บ ปลั๊กละ เรามาวัดไฟตรงนี้เลย เรามาดูหน้าจอก่อนเลย ได้จริงๆนะ เป็นสโนว์แล้ว ครับโอเค แล้วก็มาวัดไฟตรงนี้ RGB ไฟ200มีไหมดูนะ200ตรงนี้ ไฟ200นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ193แล้วก็ไฟ RGB ประมาณ2จุดกว่านะครับนี่ไงเห็นไหม2.8 2.9 2.4อันนี้สีฟ้าแล้วก็สีเขียว 2.4 เหมือนกัน สีแดง 2.4 เหมือนกันนี่สีแดงสีที่3สีแดงก็ นี่สีแดงอันนี้สีเขียว ก็ปกติเรามาวัด RGB RGB ตรงไส้หลอดเท่าไหร่ ตอนนั้นเราวัดได้แค่เท่าไหร่ จำไม่ได้ครับนะ B ก่อนนี่ไง95โอเคได้แล้ว แล้วก็ฟ้าสีฟ้าตรงนี้94 99ได้ครับก็ประมาณนี้ครับ เราก็ต้องปรับ RGB ใหม่ RGB มันได้เท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่โทษทีครับไฟสกรีน 293มันน่าจะสูงไปปรับ200ปรับลงมานะครับ ให้ดูข้างหน้า เห็นไหม ก็น่าจะได้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคครับ ผมต้องประกอบแป๊บหนึ่งครับ ภาพก็ประมาณนี้ครับผม ได้แล้ว สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ก็คงต้องจบคลิป เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม แถมลูกค้าทำตกมาอีกด้วยนี่ ทำตกมาข้างๆเลยดีนะจอนี่มุมตรงเนี้ย เห็นไหม สีมันเพี้ยนเลยครับผม ก็คงไม่มีปัญหาแค่นี้เองครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมและก็ติดตามช่างกบ ครับผมสวัสดีครับผม